ท่านผู้ชมคะ ในแต่ละวัน แต่ละเดือน แต่ละปี มีเหตุการณ์ต่างๆผ่านเข้ามาในชีวิตมากมาย หลายครั้งที่รู้สึกเหมือนมีผงเข้าตา แก้ปัญหาไม่ถูก แต่เดี๋ยวก่อนค่ะ ก่อนที่จะตัดสินใจทำอะไรลงไป เชิญรับชมรายการคุยสไตล์กังฟู ที่บ้านบ้านทีวี เวลาสี่ทุ่มโดยประมาณก่อนสิคะ มีนักตอบปัญหาชีวิตชื่อดัง และหลานสาวขี้สงสัยรอท่านอยู่ หากท่านพร้อมแล้ว เชิญพบกับพวกเราได้ในเวลาต่อจากนี้ เพื่อนรักในยามสุข เพื่อนทุกข์ในยามเศร้า เขานั้นหรือคือขวัญใจคนเดิม อากังฟู ไทยเพลย์บอย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่คือรายการคุยสไตล์กังฟูดำเนินรายการโดยผมกังฟูไทยเพย์บอยแล้วก็
ค่ะบิยาค่ะพราวลวีกดนอกค่ะ
ก็พบกันเป็นประจำทุกคืนนะครับวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาสี่ทุ่มโดยประมาณที่บ้านบ้านทีวีนี่แหละครับ
ใช่ ค่ะ ค่ะ PSI เจ็ดสิบสาม หรือว่าช่องหนึ่งหนึ่งเจ็ดก็ได้ค่ะ
ที่จริงนี่ผมจัดรายการดำเนินรายการนี่คุยสไตล์กังฟูเนี่ยมาปีนี้นะน่าจะน่าจะคิดว่าน่าจะเป็นปีที่แปดหรือปีที่สิบนั่น
ค่ะ อืม เริ่มตั้งแต่พศไหนคะอา
โอ้จำไม่ได้แล้ว
เมื่อก่อนเมื่อก่อนไม่ได้ชื่อรายการคุยสไตล์กังฟูใช่ไหม เมื่อก่อน
เมื่อก่อนเมื่อก่อน
เพศศึกษา
เมื่อก่อนเพศศึกษายี่สิบห้าน
อ่าเมื่อก่อนเพศศึกษา ยี่สิบห้าน
เพศศึกษายี่สิบห้านจัดที่จัดที่เอ่ออะไร
ค่ะ
เอ็ม วี ไฟ
เอ็ม วี ที วี
เอ็ม วี ที วี เนี่ย
ค่ะ
เอ่อ
แต่ย้ายมาสถานีนี้ได้
โอ้จัดอยู่หลายปีนะสามปีสี่ปีห้าปีนั่นนะ
อืม
แล้วก็เราก็มาอยู่กับบ้านบ้านทีวีนี่
เข้าปีที่สาม
สามสี่ปีแล้วนะก็แปดเจ็ดแปดปีเก้าปีแล้ว
ค่ะ อืมวิทยาทันครึ่งหนึ่งพอดี
เออ
<laughs> สี่ปีแล้วเข้าปีที่สี่ แต่ก็ถือว่ายังไม่หมดนะคะคุณอาเรื่องเพศที่เรานำมานำเสนอคุณผู้ชมอ่ะ แล้วก็คำถามที่ส่งเข้ามา
โอ้ยเรื่องเพศนี่ไม่ต้องไปพูดถึงหรอก
เออ สามสี่ปีแล้วยังคุยไม่หมดเลยคุณผู้ชมคิดดูดิ
เอาเอา เอากันอย่างนี้ดีกว่า
ค่ะ
นะเราคุยง่ายๆเลยไอ้ไอ้ที่เราคุยกันเป็นสิบสิบปีนี่ยังคุยไม่จบเลยนะ
<laughs> ค่ะ
ดูอย่าวงเล่าดิ
ค่ะ
ของผู้หญิงก็มีอันเดียวของผู้ชายก็มีอันเดียว
ค่ะ
กินเหล้าตั้งแต่สี่โมงเย็น
ค่ะ
ยันกระทั่งถึงเจ็ดโมงเช้า
ค่ะ
คุยกันไม่รู้เรื่องเลยยังคุยกันไม่จบเลย
<laughs> ยังหาข้อสรุปกันไม่จบเลย
อะ
และที่สำคัญไม่ได้น่าเบื่อด้วยนะคะ นั่งหัวเราะล้วนกันเลยนะคะ ถ้าคุยกันเรื่องพวกเนี้ย
ยิ่งพูดยิ่งคึกยิ่งคันนองยิ่งอะไร
ค่ะ
แต่อยากบอกเลยนะครับเรื่องเพศเนี่ย
ค่ะ
เรื่องเพศเนี่ยเรื่องเพศสืบพันธุ์เนี่ยธรรมชาติเขาให้มาอยากจะอธิบายนิดหนึ่ง
ค่ะ
บางคนไม่เข้าใจ
ค่ะ
ธรรมชาติเนี่ย เขาต้องเขาสร้างมนุษย์หญิงมนุษย์ชายขึ้นมาเนี่ย
ค่ะ
เพื่อต้องการให้ขยายพันธุ์
ดำรงเผ่าพันธุ์สืบพันธุ์ค่ะ
ดำรงเผ่าพันธุ์ ดูอย่างพวกสิงสาราสัตว์ต่างๆนกอะไรต่างๆก็มีตัวผู้ตัวเมียตัวผู้ตัวเมียเพื่ออะไรเพื่อการขยายพันธุ์
ค่ะ ขยายพันธุ์ดำรงเผ่าพันธุ์
ทีนี้ ไอ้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  เราไม่เข้าใจว่าพวกสิงสาราสัตว์พวกนกพวกอะไรต่างๆตะเข้ปลาอะไรต่างๆเนี่ย
มันจะมีฤดูผสมพันธุ์
เขาจะมีเขาจะมี ฟีลมีอารมณ์มีความรู้สึก
ค่ะ
ได้มากน้อยแค่ไหน
อืม
เราไม่รู้
มันจะมี
เวลาเขามีอารมณ์เป็นยังไงเวลาอะไรเป็นไงแล้วก็ถึงสวรรค์เป็นยังไงอะไรเราไม่รู้
ค่ะ
แต่มนุษย์เราเนี่ยรู้
ค่ะ
เพราะฉะนั้น เมื่อตอนคิดว่านะเมื่อตอนที่ธรรมชาติสร้างมนุษย์ขึ้นมาใหม่ๆเนี่ย
ค่ะ
ธรรมชาติคงจะคงจะ
คิดไว้แล้ว
คิดไว้อย่างเดียวแม่แม่ตอนนั้นคิดไว้อย่างเดียวว่าเอาละสร้างของผู้หญิงมาของผู้ชายมาให้มันมีอะไรกันเสร็จแล้วมันก็จะได้มีลูกมีหลานต่อสืบทอดกันมา
ค่ะ
แต่ในสมัยก่อนเนี่ย ไม่ได้นุ่งผ้านะ
อืม
เอ้ยถูกป่ะ
เอาใบไม้ปิด
ถูกป่ะ ไอ้ใบไม้ปิดมันยังไม่เท่าไหร่นะยังไม่เอาเริ่มต้น
ค่ะ
เสร็จแล้วเราอยากจะเข้าใจว่าในสมัยที่ไม่ได้นุ่งผ้าผ่อนกันเนี่ย
ค่ะ
อารมณ์มันจะเป็นยังไง มองแล้วจะเกิดอารมณ์ไหมมองแล้วมันจะ <laughs> ใช่ไหมอันนี้น่าคิดนะนี่น่าคิดนะ
แต่ว่าคือคนก็ไม่เยอะเหมือนสมัยนี้นะคะเออ
เออเออ
นานๆจะเจอกันสักที
หรืออาจเออเดินมาเจอกันผู้หญิงก็ไม่นุ่งผ้าผู้ชายก็ไม่นุ่งผ้าเดินเจอกันก็เหมือนธรรมดา
อยากได้ก็เอาไม้ตีหัวลากเข้าถ้ำ
เออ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 ใช่ไหมใช่ไหม
<laughs> แต่ตอนนี้ไม่ได้จะเอาไม้ตีหัวลากเข้าห้องมั่ง
ไม่เหมือนนะ ทีนี้ เสร็จแล้วเนี่ย
ค่ะ
ธรรมชาติเนี่ย เริ่มมี ยุทธวิธีต่างๆขึ้นมาเพราะอะไรพอรู้ว่ามนุษย์เนี่ยเป็นสัตว์โลกที่ประเสริฐสุดมีสติมีสมองมีปัญญา
เริ่มรู้สึกว่า มนุษย์เนี่ย ค่ะ
อะไรก็ตามที่มนุษย์เนี่ย ทำแล้วเนี่ย ไม่มีผลประโยชน์
ค่ะ
ไม่มีผลประโยชน์ไม่มีรางวัลไม่มีอะไรเนี่ย มนุษย์ขี้เกียจทำถูกไหมล่ะ
ค่ะ รู้สึกว่าทำแล้วก็เหนื่อยฟรี
มนุษย์ขี้เกียจทำ ทีนี้แต่โลกเนี่ยไอ้ธรรมชาติเนี่ยเขาต้องการที่จะให้เผ่าพันธุ์มันเยอะๆขึ้นมาเพื่อจะเพื่อได้สร้างโลก
ให้มนุษย์ทำ ค่ะ
ธรรมชาติก็ คิดได้ ก็รู้ว่ามนุษย์เนี่ย มีมีมีนิสัยขี้เกียจ
ค่ะ
ทำอะไรแล้วถ้าไม่ได้ประโยชน์แล้วจะไม่ทำ
ค่ะ
ธรรมชาติก็ ใส่เอาเติมเอาความเสียวความสุขเข้ามา
อืม
ล่อหลอกให้มนุษย์เนี่ยขยันในการทำขึ้นมา
ค่ะ
ทีนี้พอใส่เข้ามาปุ๊บเนี่ย ไอ้มนุษย์เนี่ย มันพอมันได้รางวัล
ค่ะ
มันเลยเถิดเนี่ย มันโอ้ มันสุดยอดเนี่ย
ค่ะ
มันดีเนี่ย แล้วขยันกันใหญ่เลย
เพราะมนุษย์นี่เป็นสายพันธุ์เดียวใช่ไหมคะที่ไม่มีฤดูผสมพันธุ์นะคะ <laughs> ได้ตลอดเวลาใช่ถ้าเป็นแบบสัตว์อื่นเขาจะมี
ถ้าไม่มีไม่มีไม่มีแม่งได้ถ้ากลางวันกลางคืน บนยอดเขาบนต้นไม้ในน้ำมันก็ยังทำกันได้อยู่
ฤดูผสมพันธุ์ใช่ค่ะ
เนี่ย พอธรรมชาติรู้ความเป็นมนุษย์เนี่ย ไม่ไม่ไม่ขยันเนี่ยพอเติมมาปุ๊บเนี่ยมนุษย์เลยติดอกติดใจเลยขยัน
ค่ะ ต้องมีรางวัล ค่ะ
ทุกวันนี้เลยโอ้โห ประชาชนล้นโลกเลย
<laughs> ค่ะ
ใช่ไหมดีนะ ที่มีคุมกำเนิดนะ
ค่ะ
ดีนะที่มีถุงยางดีนะที่มีมีอะไรป้องกันอะไรต่างๆอะไร ถ้าไม่มีป่านนี้คิดไง ประเทศจีนมีตั้ง หนึ่งพันห้าร้อย ล้านคน
ค่ะ
อินเดียมี หนึ่งพัน ล้านคน
อ๋อแต่คนแก่เขาก็มีอยู่นะ
ใช่ไหมเนี่ยอินเดียนี่
ค่ะ
หนึ่งพัน ล้านคน
ค่ะ
อินโดนีเซียเท่าไหร่อินโดนีเซียต้อง หลายหลายร้อยล้านอะ
อืม
ปากีสถานอะไรเนี่ยเป็นร้อยล้านเลย อย่างเราบ้านเราประเทศเราตอนนี้ยัง เจ็ดแปดสิบ ล้านคนแหละ
ค่ะ
ก็คิดเอาเองแล้วกัน
ถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยผู้ชายที่เวลาเขาจะเลือกคู่หรือว่าเลือกภรรยาสักคนหนึ่งอะเขาก็จะดูแบบเป็นกุลสตรีหรือเปล่าใช่ไหมทำกับข้าวหุงหาอาหารเป็นไหม
ไอ้ไอ้ไอ้นี่มาทีหลังแล้วไอ้นี่มาทีหลังแล้ว
สสมัยนู้นนะแต่หมายถึงว่า
ถ้าสมัยโน้นไม่เมีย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 
ถ้าสมัยเนี้ยค่ะอาผู้ชายสักคนหนึ่งถ้าจะเลือกผู้หญิงมาเป็นคู่คู่ชีวิตเนี่ยเขาดูจากอะไรคะอา
แค่ความชอบ
นะแค่ความชอบก็เอาแล้วเหรอ
ก็ก็เดี๋ยวนี้ก็ดูดิแม้แต่เดี๋ยวนี้
ค่ะ
เด็กวัยรุ่นเห็นไหมแค่เฮ้ยฉันชอบเว้ย
ขอไลน์หน่อย
เออฉันชอบเว้ยไอ้ขอไลน์นี่มันก็เหมือนกับขออะไรแล้วล่ะ ใช่ไหม
<laughs> ค่ะ
ความหล่อความสวยอะไรชอบตรงนี้ตรงนี้เขาไม่ได้มาดูถึงครัวหรอกเพราะสมัยนี้ซื้อแกงถุงกิน
ถ้าจะบอกว่าเออไม่ได้ดูคนที่หน้าตาจริงหรือเปล่าคะอาหนูว่ามันไม่จริงอะหลอกลวง สมัยเนี้ย
ไอ้ไอ้หลอกลวงเนี่ยมันมี ไอ้หลอกลวงอ่ะมันมันต้องการอะไรต้องการเซ็ก
ค่ะ
ต้องการความความจริงใจต้องการแม่ที่ดีของลูกพ่อที่ดีของลูกมันก็อยู่ที่ตรงนั้น
อืม อืม
หรือว่าต้องการแค่ เซ็กผ่าน มันก็อยู่ที่ตรง
อืม one night stand
นั้นแต่ทุกวันนี้ ก็ต้องยอมรับแหละส่วนมากแล้วนะ
ฉาบฉวย
คือถูกใจปุ๊บฉับฉวยแล้วก็เอาเซ็กผ่านไว้ก่อน
ค่ะ ค่ะดีไม่ดีเดี๋ยวค่อยว่ากันต่อ
แล้ว เปอร์เซ็นต์เนี่ยของวัยรุ่นเนี่ย
ค่ะ
ที่คบกันเป็นคู่แล้วก็มีเพศสัมพันธ์กันเนี่ย เอากันว่าร้อยคู่นะ
ค่ะ
เอาจริงใจไม่เกินห้าคู่หรอกที่สามารถที่จะยืนหยัดอยู่อยู่ด้วยกันได้จริงๆนะไม่เกินห้าคู่หรอก
ที่จะอยู่ด้วยกันจนถึงแก่เฒ่า อืม
แล้วปัจจุบันนี้ ปัจจุบันนี้ ผู้หญิงผู้ชายเนี่ยที่ผ่านจากวัยรุ่นขึ้นมาเนี่ย
ค่ะ
ผ่านการมีเพศสัมพันธ์เนี่ยผ่านระดับบุคคลมาเนี่ย
ค่ะ
ผู้ชายก็ผ่านผู้หญิง
เมื่อกี้
มาไม่รู้กี่คน
ผู้หญิงก็
ผู้หญิงก็ผ่านผู้ชายหลายคน
ค่ะ
กว่าจะได้มาจับคู่กัน
ค่ะ
ถ้าเป็นสมัยก่อนไม่มี
คนผัวเดียวเมียเดียว
ผัวเดียวเมียเดียวมาตลอดก็ดูอย่างปู่ย่าตายายเราจะเห็นไหม
ค่ะ เขาบอกว่าการมีเล็กทำมีการมีเซ็กทำให้อะไรนะความจำเสื่อมถามว่ามีแฟนมากี่คนแล้วไม่รู้ว่าจำไม่ได้
ปู่ย่า
<laughs> เยอะเกิน
ไอ้ไอ้ ไอ้ตรงนั้นไอ้ตรงนั้นไม่เท่าไหร่ เอาดูแบบเนี้ย
ค่ะ
ดูแบบ อากงอาม่าเนี่ย
ค่ะ
ของของเนี่ย ก็อยู่กันมา
ค่ะ
เจ็ดแปดสิบปีเลยตั้งแต่อยู่เมืองจีนมายันมาอยู่เมืองไทยเลย
ก็คนเดียวคนนี้ยาวๆยาวยาวจนตายจากกันเลย
เขาก็คนเดียวเลย เอออยู่กันจนตายจากเลยเอ้า
อืม ค่ะ
สมัยก่อนมันเป็นอย่างนั้นจริงแล้วไม่
แล้วเขาไม่เบื่อกันนะ
ไม่ไม่ไม่ใช่คนจีนนะคนไทยก็เหมือนกัน
ค่ะ
คนไทยปู่ย่าตายายเห็นไหมผัวเดียวเมียเดียวอยู่กันยาวมา
ค่ะ อืม
เรียกว่าตะบันหมากกัน ลุยกันมาอย่างนั้นทำไร่ทำนาทำสวนทำอะไรอยู่กันมาสองตายายอยู่กันมาจนก็ทำจนปัจจุบันนี้ไงความเจริญมาทำให้มนุษย์ผู้หญิงกับมนุษย์ผู้ชายเนี่ย
ค่ะ แล้วเขาก็ไม่เบื่อกันแล้วเขาก็คิดถึงกันด้วย
มันมันสับหลีกกันมันมีอะไรกันพิสดารมากมาย
โอเคแต่ช่วงนี้เรา
เราต้องยอมรับ
ไปรับชมสิ่งที่น่าสนใจจากทางรายการกันสักครู่นะคะเดี๋ยวมาพบกับช่วงต่อไปค่ะ
อ๋อ พักสักครู่ครับ
คุยสไตล์กังฟู โดยเฮียกังฟูเจ้าเก่าประกันคุณภาพ คุยสไตล์กังฟู โดยเฮียกังฟูเจ้าเก่าประกันคุณภาพ
อ่ะ
ค่ะกลับมาสู่ช่วงที่สองของรายการนะก็สมัยนี้เทคโนโลยีมันพัฒนาขึ้นไปแล้วใช่ไหมคะคุณอาคือคนเราเนี่ยมักจะมีข้ออ้างเวลาไม่ว่างไม่มีเวลาอย่างเงี้ยจะมาหากันไม่ได้อย่างอย่างล่าสุดเนี่ยค่ะคุณอาที่มีโควิดเขาให้กักตัวใช่ไหมคะให้อยู่บ้านเพื่อนหนูเนี่ยหนูดูในเฟซตกใจมากคือเลิกกันไปสามสี่คู่แล้วอะค่ะอา
เพราะ
เพราะเพราะว่าไม่ได้เจอกันนะคะอาแล้ว แล้วก็มีคนอื่น คือแค่เรื่องแค่นี้เขาสามารถทำให้ เขาเรียกว่าอะไรเรื่องระยะห่างเนี่ยทำสามารถทำให้ ความสัมพันธ์เนี่ยมันจบกันได้เหรอคะอา
ไม่เราไม่เราไม่เรามัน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 
มันเป็นข้ออ้างใช่ไหมคะ
มันเป็นความเจริญ
อืม
ความเจริญแล้วจิตใจจิตใจคนเราเนี่ยมันมันมันสามารถที่จะพัฒนาได้
อืม
มันไม่มันไม่มันไม่แบบ
หวั่นไหวเหรอคะคนสมัยนี้
งมงาย
ค่ะ
คือ เวลาคนเราเนี่ยนะพอแยกจากกันปุ๊บนะ
ค่ะ
มันจะมีเวลาทบทวน เฮ้ยไอ้คนนั้นแม่ทำไมนิสัยเป็นแบบนั้นแบบนั้นแบบนั้น
อืม มีเวลาคิดฟุ้งซ่าน
แต่ บางคู่
ค่ะ
การแยกจากการห่างเหินกัน
ค่ะ
ทำให้รักและคิดถึงกันมากขึ้น
กลับทำให้ยิ่งคิดถึงกันใช่
มันมันขึ้นอยู่ที่ขึ้นอยู่ที่ปัจจัยของแต่ละบุคคลที่ทำมาไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นจะเอาไอ้พวกนี้มาเป็นมาตรฐานความเป็นจริงอ่ะมันไม่ได้หรอก
อืม แล้วไอ้คำว่าเจ้าชู้กับไม่เจ้าชู้เนี่ยดูยังไงคะอา
ไม่มีทาง
จะรู้ได้ยังไงว่าแบบคนนี้เจ้าชู้ไหมคนนี้เจ้าชู้ไหมอะไรเงี้ย
ผู้ชายทุกคนเจ้าชู้ทุกคน
อืม
เพียงแต่ว่าใครกล้าแสดงออกกับไม่กล้าแสดงออกมากกว่ากันเท่านั้นเองกล้าแสดงออกกับไม่กล้า
ใครจะทำหรือไม่ทำ
แค่สายตามันก็รู้แล้วเจ้าชู้แล้ว
อ
มืองไปปุ๊บเนี่ยเฮ้ย
ม อืม
ไม่รู้ว่าเขาคิดอะไร
อืม
แต่อย่างทุกวันนี้เนี่ย ไอ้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 ผู้หญิงกับผู้ชายเนี่ย
ค่ะ
บางทีเนี่ย แค่มองปุ๊บเนี่ยก็รักละ
อืม
โดยที่ไม่ต้องมาสืบประวัติไม่ต้องมาค้น
first impression
อะไรต่างๆอะไรเลย
รักแรกพบ
อืม
อืมความประทับใจแรกค่ะ
ใช่ไหม แต่บางบางคนเนี่ยพอมองปุ๊บเนี่ยต้องติดตามแล้วต้องคอยสืบเสาะประวัติสืบเสาะอะไร
ค่ะ
มันแล้วแต่นะมันแต่ละคนมันมันเส้นทางมันไม่เหมือนกัน
อื
ใช่ไหม
มค่ะ
แต่ว่าเชื่อเถอะว่าไอ้ทุกวันนี้ที่พูดพูดเขาเขาพูดแบบตลกนะ
ค่ะ
อย่างผัวเมียเขาทะเลาะกัน
ค่ะ
ถ้ากูคิดว่ามาถึงวันนี้นะเป็นอย่างนี้นะกูไม่เอามึงหรอก <laughs>
เพราะมันมันเลยมานานแล้วไง
ก็ใช่ไงใช่ไหม
เออค่ะ
แต่คนเราอ่ะมันก็ต้องรู้จักในการที่จะจริงๆแล้วเนี่ย การใช้ชีวิตคู่เนี่ย
ค่ะ
มันก็ต้องถามเราว่า จะทำให้คู่ของตัวเองมีความสุขแล้วก็มีความเจริญรุ่งเรืองมีความร่ำรวยไหม
จะทำให้คู่ของตัวเองเนี่ยไปในทิศทางไหนอืม
สัมมาเลเทเมานะผู้หญิงก็โอเคไม่เก็บหอมรอมริบไม่มัธยัสถ์ไม่อะไร
ค่ะ
ช่วยกันใช้ช่วยกันอะไรกันไปอย่างนั้นมันก็
แล้วเดี๋ยวนี้
มัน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 ก็เป็นเรื่องของเขาอะแต่ว่าเราก็พูดทำนองนี้ว่ามัน
ค่ะ แต่ละบุคคล
เออ
เออแต่ละบุคคลไม่เหมือนกัน
มันมันแต่ละคน รู้จักเก็บหอมรอมริบผู้ชายก็รู้จักในการที่จะมัธยัสถ์ทำงานเก็บเงินสร้างสร้างอนาคตทำอะไรต่างๆผู้หญิงก็ช่วยในการนั้นมันก็
ค่ะ
เป็นแค่คนเรามันจะมีมีคนร่ำรวยขึ้นมาเหรอ
ค่ะแล้วเดี๋ยว
ไปดูเส้นทางร่ำรวยเขาที่ว่าเป็นยังไงบางคนบอกว่ายากจนก็ไปดูเส้นทางนี้ว่าทำไมเขายากจน
ค่ะ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ยังมีอยู่ไหมคะผู้ชายที่เขาคิดว่าเหมือนแบบ ผู้หญิงคนเนี้ยยิ่งยากยิ่งอยากได้
มี
ยังมีอยู่เหรอคะ
มี
คือหนูก็จะแบบโอ๊ยจีบยากไม่จีบและเออไปเอาคนอื่นดีกว่าง่ายกว่าตั้งเยอะ
มีแต่น้อย มีแต่น้อย โอ้ผู้หญิงเยอะแยะไปแล้วตอนนี้
เออ
ผู้หญิงอ่ะมากกว่าผู้ชายอ่ะ
ค่ะ
เขาก็เรียกว่าอะไรอ่ะเอ่อห้า
สามต่อหนึ่ง
ห้าสองห้าสอง
ห้าสามห้าสอง
ห้าสองห้าสองก็เท่ากับสามหนึ่งอ่ะ
หูผู้ชายล้วนๆน่ะสมมติมีแต่เฉพาะผู้ชายใช่ไหมคะหักคนเจ้าชู้คนมีเมียแล้วคนติดเหล้าติดยาคนอะไรลงไปอีกเหลือดีๆอยู่ประมาณสาม
ทั้งเกย์ทั้งเกย์ทั้งเกย์ทั้งกระเทยทั้งอะไร
สาม เออทั้งเกย์ทั้งกระเท ยเพศที่สาม
ไม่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 ผู้หญิงก็เหมือนกัน
นะคะ
อย่าไปว่าผู้ชายอย่างเดียว
<laughs>
ผู้หญิงก็ไปเลสเบี้ยนไปล่ะ
อ่า
ฮะ ทอมดี้ไปล่ะ
ค่ะ
ฮะแล้วก็อ๋อ มันแล้วแต่จริงๆนะการใช้ชีวิตของตัวเองเนี่ย
ดวงใครดวงมัน
ตัว แล้วแต่วาสนาแล้วแต่ บุญธรรมกรรมแต่งของแต่ละคน
และหนึ่งสิ่งที่สำคัญนะคะคุณอาหนูคิดว่าอันนี้มันก็ก็มีมีผลเหมือนกันเปอร์เซ็นต์เยอะเหมือนกันนะคือการพูดคุยกันระหว่างคนสองคนค่ะคุณอาว่าเป็นแบบนี้แบบนี้ฉันโอเครับได้แบบนี้เธอรับได้แบบนี้หรือชอบแบบไหนไม่ชอบแบบไหนที่จะปรับจูนเข้าหากันนะคะอา เพราะถ้าเอาแค่ต่างคนต่างมีแบบทุนทั้งคู่ก็
คือ คือทุกอย่างเนี่ยมันมีมันมีข้อเปรียบเทียบ
อืม ค่ะ
พอมาเปรียบเทียบแล้วรู้งี้ฉันไม่รักเธอดีก็ดีฉันไม่เอาเธอก็ดี
อืม
เราเสียดายอีกคนหนึ่งโอ้คนนั้นท่าทางจะดีกว่าคนนี้คนนี้แต่มันมาแล้วไปยังไงยังอะไร
อืม
มัน เป็นไปได้ทั้งนั้นแหละครับ ไอ้ไอ้เรื่องแต่ว่าพยายามยังไงก็
ต้องมีสติตั้งรับมันให้ได้
ทำทำยังไงก็พยายามถ้ามีลูกมีเต้าก็ ไอ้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 ส่วนที่มันผ่านมานี่ก็ถือว่าเราก็ต้องรับ กับความเป็นจริง
ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์
แต่การที่จะสร้างอนาคตให้ลูกเต้าเนี่ยมันดีอย่าให้เหมือนกับเราเนี่ยตรงนี้หัวใจสำคัญ
ค่ะ อืม
ไม่ใช่ตัวเองมีลูกมีเต้าขึ้นมาแล้ว เรารู้ว่าเฮ้ยมันไม่ใช่แล้วแยกทางกันไปอะไรไปทิ้งลูกทิ้งเต้าไว้แล้วตัวเองไปสร้างอนาคตใหม่คิดว่าจะสร้างได้ดีเหรอ
เราผ่านจุดนั้นมาแล้ว อืม อย่าให้ประวัติศาสตร์มันซ้ำรอยดีกว่า
มัน
อืม
มันมันเป็นเรื่องที่มันเป็นเรื่องที่จริงๆไอ้การใช้ชีวิตตอนเนี้ย มันอยู่ที่ว่า เรา พอเพียงหรือเพียงพอไหม
มันมีประโยคนึงค่ะคุณอาหนูเคยได้ยินที่เขาบอกว่าใช้ชีวิตอย่างพอพอมีพอเพียงเนี่ยใช่ถามตัวเองเราพอมีพอเพียงแต่ลูกเมียของเราเขาพอเพียงกับเราด้วยหรือเปล่าหรือเขายังขาดอยู่ครอบครัวของเรา
มันก็ทั้งหมดเราไม่ต้องเป็นส่วนประกอบทั้งหมด
ใช่ บางคนแบบแค่นี้ก็พอ
มันต้องเป็นส่วน ต้องต้องร่วมมือร่วมใจกันเพราะว่าถ้ายิ่งมีลูกมีเต้าแล้วเนี่ยเราประคองลูกเต้าเนี่ยประคองลูกเต้าเนี่ยให้มันอยู่ในในทิศทางอยู่ในคงเส้นคงวา
คือเราต้องรับผิดชอบ ชีวิตเขา ค่ะ
พ่อแม่เนี่ยจะผิดพลาดมายังไงก็ตาม
ค่ะ
เราก็พยายามที่จะเอาไอ้ความผิดพลาดของพ่อแม่เนี่ยเอามาเอามาดูแลลูกให้มันดีอย่าให้มันผิดพลาดเหมือนกับความเป็นพ่อแม่ของเราไอ้นี้ก็
ไม่ให้ประวัติศาสตร์มันซ้ำรอย อื ม
นี่ก็นี่ก็เป็นส่วนที่ เป็นส่วนที่ที่ที่ควรจะต้องใช้จิตสำนึกจิตวิญญาณในการที่จะ นึกคิดกับสิ่งเหล่านี้
แต่ว่าบ้านเราไงคะคุณอาประโยคเดิมๆเดี๋ยวโตไปก็รู้เองแหละขี้เกียจอธิบาย
มัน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 ก็เราก็ต้องยอมรับแหละเพราะว่า
อืม
เอ้าแล้วพวกชนเผ่าแอฟริกันอย่างเงี้ยพวกเผ่าไอ้อินเดียอะไรต่างเผ่าอะไรเขาก็มีวิธีการมีชีวิตของเขามีอะไรของเขา
ค่ะ ค่ะ
มันมันแต่ละแต่ละวิถีชีวิตแต่ละเผ่าแต่ละพงพันธุ์ไม่เหมือนกัน มันเอามาเปรียบเทียบไม่ได้
อืม แต่ที่สำคัญก็คือการเขาเรียกว่าถ้าเด็กอยากรู้อะไรหรือถ้าเราอยากจะบอกจะสอนอะไรเราต้องพูดเรื่องจริง
มัน แต่จริงๆเนี่ยพ่อแม่ก็ผ่านชีวิตมาเยอะเนี่ย
อืม ค่ะ
กล้าๆที่จะสอน
ค่ะ
กล้าๆที่จะบอกกับลูก
อืม
ว่าเนี่ยเอาละ นะการที่จะคบผู้ชายหรือการที่จะคบผู้หญิงเนี่ย
ค่ะ
เราควรจะดูยังไงเพราะว่าพอเราคบไปแล้วเนี่ยอย่าเอาแต่ไอ้ความเสียวความมันมาเป็นที่ตั้ง
ค่ะ ค่ะ
จะต้องมีอนาคตเดี๋ยวเดี๋ยวไหนจะมีลูกมีเต้าไหนจะต้องสร้างครอบครัว
ค่ะ ค่ะ
ถ้ายังทำตัวแบบนี้ถ้าใช้แบบนี้ ความยากจนความลำบากมันก็อยู่คงที่อย่างเงี้ยมันก็ไม่มีวันที่จะ
ค่ะ หนูว่าช่วงวิกฤตนี้น่าเป็นโอกาสดีๆที่จะทำให้แบบคุณพ่อคุณแม่ได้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 พูดคุยกับเด็กในปกครองนะเพราะว่าอยู่บ้านแล้วก็สามารถพูดคุยได้คือถ้าเราเราคิดว่าเขาโตไปข้างหน้าหรือว่าในช่วงวัยรุ่นเนี่ยยังไงเขาก็จะก็จะต้องต้องมีแฟนอยู่แล้ว
ใช่
ดังนั้นเราให้เขามีหรือว่าให้เขาหาในแบบในในที่มันถูกต้องไปตามทางที่ถูกต้องดีกว่าให้เขาไปจั่วหาเองบางทีอาจจะไปทางผิดก็ได้
คือจริงๆนะทุกวันนี้เนี่ยอย่าง
อืม
ลูกเต้าเนี่ยลูกผู้หญิงลูกผู้ชายเนี่ย
ค่ะ
พ่อแม่ไม่มีทางที่จะต้องไปชี้นำนะ
ค่ะ
มีแต่คอยคัดหางเสือ
ใช่
คอยคัดท้าย
คอยตลบตลบคอย
เอ่อจะ จะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวายังไงก็คอยที่จะ
ค่ะ
ดันอย่าไปถึงไปหักซะทีเดียวเลยมันมันเป็นไปไม่ได้หรอกเพราะว่าความเจริญยุคสมัยมันคนละรุ่นแล้ว
หักไม่ได้บังคับไม่ได้ ค่ะ ชี้บอกไม่ได้ชี้แนะได้อย่างเดียว <laughs> เชื่อไม่เชื่อเรื่องของเขาด้วยนะทีเนี้ย
ใช่ก็เหมือนกับ ก็เหมือนกับอา ไอ้โทรศัพท์เครื่องเก่าเสียไปซื้อเครื่องใหม่มาเครื่องหนึ่ง
ค่ะ
ปิดเครื่องยังไม่เป็นเลย
<laughs>
ยังหาไอ้ปุ่มกดยังมันมันยังไงมันอะไรแบบไหน
ค่ะ
ไอ้ไอ้เครื่องเก่ามันโบราณแล้วมันเรากดยังไงก็เป็นเนี่ยเนี่ยแค่นั้นอ่ะมันก็
ค่ะ อืม
มันก็ใช้ใช้ความรู้สึกที่แท้จริงของเราออกมาจากความเป็นจริงแล้วเนี่ย
ค่ะ
เราก็จะเข้าใจชีวิตในการใช้ชีวิต
ต้องเปิดใจคุยกันเนาะบางคนแบบโอ้หน้าพ่อแม่เดินมาถึงหน้าตึงมาแบบโอ้จะมาบ่นหรือเปล่าเนี่ยจะมาด่าหรือเปล่าเนี่ยอย่างนี้เลยมันก็ทำให้เด็กแบบไม่กล้าคุยกับผู้ใหญ่ด้วยนะคุณอาม
บางทีเนี่ย การเป็นพ่อแม่คนเนี่ย
ค่ะ
เราอยู่ในยุคไหนเรามีความรู้พื้นฐานมาแค่ไหน
ค่ะ
เมื่อโบราณเมื่อสิบยี่สิบปีก่อน
ค่ะ
แล้วเราเข้าใจไหมว่าปัจจุบันนี้เนี่ยปัจจุบันนี้เนี่ย
ค่ะ
ลูกเต้าเนี่ย มันอยู่ในยุคไหนแล้ว
ค่ะ
ใช่ไหมเราจะไปเอายุคยุคเก่าของเราเนี่ยเอามาใส่ไหมก็ไม่ได้
ค่ะ
แต่เพราะเราตามยุคใหม่ไม่ทัน เราถึงสอนในยุคใหม่ไม่ได้แต่
หรือถ้าเราไม่อยากสอนเขาเราทำความเข้าใจกับเขาก็ได้เนาะเพื่อนเป็นยังไงมีเพื่อนไหมเพื่อนมีแฟนหรือยังอะไรอย่างนี้
ใช่ก็ไม่รู้แล้วฝากเอาไว้เถอะครับเพราะว่าในวงจรชีวิตเนี่ยเรายังต้องใช้ชีวิตต่อไป
ค่ะ
ตัวเราเองเราก็ต้องแก่ลงไป
ค่ะ
ลูกเต้ามันก็โตขึ้นมา
ค่ะ
ไอ้เราเนี่ยมันได้แค่นี้แล้วล่ะมันจะมากกว่านี้หรือว่ามันจะ มันจะเจริญรุ่งเรืองมากกว่านี้มันเป็นไปไม่ได้แล้วรอหวังให้ลูกเต้ามันเจริญส่งให้ลูกเต้ามันเจริญแล้วก็จะได้อาศัยใบบุญตรงนี้ ทำให้เราเนี่ยพอแก่ตัวลงมีอายุลงเราก็จะได้สุขสบาย
แต่เรื่องราวของคุณสามีภรรยาค่ะคุณอาคือเรื่องบนเตียงค่ะเรื่องที่สามารถเพิ่มเติมและทำให้มันดีขึ้นได้ค่ะอาจากที่เป็นอยู่นะคะใครที่มีปัญหาเรื่องสมรรถภาพนะให้ Double Max Plus นี่แหละค่ะเป็นตัวตอบโจทย์เลยค่ะอา
ไอ้ไอ้ไอ้ Double Max Plus ตัวนี้จริงๆอาอยากจะพูดตั้งเยอะแยะมีคนถามเยอะแยะ
ค่ะ
อาอาถึงอธิบายบอกว่า สมรรถภาพทางเพศของผู้ชายเนี่ยมันสำคัญสำหรับฝ่ายคุณผู้หญิงนะครับ
บ่งบอกถึงความเป็นชายชาตรีเลย
เพราะว่ามันก็เหมือนกับว่า บันไดอ่ะ
ค่ะ
ถ้า ถ้าไม่มี ไอ้ไม่มีเท้าเหยียบเนี่ยขึ้นไปเนี่ยมีแต่สองสองด้ามขึ้นไปเนี่ยมันก็ไปไม่ถึงยอดมันหรอก
ค่ะ ค่ะ เหนื่อยมากเหนื่อยเปล่าด้วย
มันต้องมีเท้าเหยียบขึ้นไป
ค่ะ
Double Max Plus ตัวนี้มันจะช่วยฟื้นฟูร่างกายของคุณสุภาพบุรุษไม่ว่าจะอายุขนาดไหนก็ตามนะครับ
ค่ะ
ยิ่งอายุมาก ยิ่งต้องที่จะต้องเสริมสร้างแล้วก็
เติมเต็มสมรรถภาพ
บำรุงมันขึ้นมานะครับ
ค่ะ
Double Max Plus ตัวนี้เป็นสมุนไพร ที่จะฟื้นฟูเจาะจงโดยเฉพาะ
ค่ะ
ให้สุขภาพสุขเพศแข็งแรง
สามารถใช้ร่วมกับยาโรงพยาบาลได้
ไม่ต้องอธิบาย ไม่ต้องอธิบายลงลงลึกลงไปว่าจะปึงปึงปังปังดึงดึงหนังดังอะไรไม่ต้องไปอธิบายถึงขนาดนั้นหรอกแต่
ค่ะ
Double Max Plus สามารถทำให้คุณได้ในขนาดนั้นก็แบบนั้นก็แล้วกัน
ค่ะ ค่ะ
ไอ้ที่อ่อนระโหยโรยแรงไม่ค่อยมีพลังไม่ค่อยอะไรต่างๆ Double Max Plus ตัวนี้ช่วยทำให้ท่านฟื้นฟูขึ้นมากลับมาเป็นหนุ่ม
ตอบโจทย์
ถ้าเป็นหนุ่มแล้วก็ไปคิดเอาเองแล้วกันว่าพลังมันจะขนาดไหน
เรียกคืนความเป็นหนุ่ม ค่ะ
นะ ช่วงนี้โปรโมชั่นพิเศษเลยครับ
พิเศษเฉพาะแฟนรายการของเรานะคะหนึ่งกระปุกแบบนี้นะคะมีหกสิบแคปซูลหาทานได้สองเดือนแถมมากับตัวนี้ค่ะเป็นฉบับพกพานะคะในหนึ่งแพ็คจะมีสี่แคปซูลนะคะไว้ออกนอกสถานที่แล้วก็ยังจะมีกางเกงชั้นในชาย ดี บี เอ็ม พี ตัวนี้เสื้อผ้าเนื้อผ้าดีใส่สบายให้ไปอีกหนึ่งตัวนะคะ ไหนๆก็ช่วงโควิดเนาะคุณอาเรามีเจลล้างมือแถมให้ด้วยนะคะหนึ่งหลอดแต่นี่ยังไม่เท่าไหร่ค่ะคุณผู้ชมนี่เลยค่ะ ดี บี เอ็ม พี ในรูปแบบของแบบน้ำนะคะให้ไปสามหลอดเลยอันนี้สำหรับคุณผู้หญิงนะคะให้ไปหมดเลยของแถมนี่ Double Max Plus หกสิบ แคปซูลพร้อมของสมนาคุณ กึ้ง
ชุดโปรโมชั่นชุดนี้นะครับ
ค่ะ
หัวใจอยู่ที่ Double Max Plus
หกสิบแคปซูล
ไอ เสริมแถม
ค่ะ
อันนั้นเป็นการฉลองครบรอบ เก้า ปีของ Double Max Plus นะครับ
Double Max Plus ค่ะ
ชุดนี้ โปรโมชั่นพิเศษเลยนะครับ สองพันสองร้อย บาทเท่านั้นเอง
สองพันสองร้อย บาทเท่านั้นเอง สนใจก็ติดต่อสอบถามคุณอาทิ้งเบอร์โทรเอาไว้ให้แล้ว
เบอร์โทรอยู่ที่ หน้าจอนี่เลยนะครับ โทรสอบถามผมติดต่อผมอยากรู้อะไรที่มันลึกกว่านั้นอยากรู้ว่ามันจะเป็นยังไง
ค่ะ
ถามผมได้เลยครับหรือจะสั่งต้องการเอาไปใช้ได้เลยครับ
ค่ะ ค่ะ แล้วก็นี่นะคะ ผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ของเรา Double Max Plus ในรูปแบบของน้ำนะคะสำหรับคุณสุภาพสตรีนะคะ เอ่อสำหรับคุณสุภาพสตรีที่รู้สึกว่าแบบ เอ้ย เวลาที่มีอะไรกับคุณผู้ชายทำไมแบบอารมณ์มันไม่ถึง หรือว่าแบบทำไมคุณผู้ชายไปก่อน อาจเป็นเพราะว่าเราเนี่ย เครื่องยังไม่ร้อนพอ
อันนี้นะครับเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่นะครับ
ค่ะ
สำหรับเจาะจงคุณสุภาพสตรีโดยตรงเลย
อืม
เพราะว่าคุณสุภาพบุรุษเนี่ยมี Double Max Plus เนี่ยสำหรับในการที่จะปลุกเร้า
ใช่แล้ว ได้คู่นี้จูงมือขึ้นสวรรค์เลย
ทำให้ขยันขันแข็งทำให้ตื่นตัวทำให้อะไรแล้ว
ค่ะ
ถ้าคุณสุภาพสตรีเดือยๆ
นี่เลยเพิ่ม
หงอยหงอยเหงาเหงา
เพิ่มอารมณ์เพิ่มความรู้สึก
มันก็มันก็เหมือนกับตบมือข้างเดียวแหละเพราะฉะนั้น
ค่ะ เพิ่มอรรถรส
เพิ่มอรรถรสตรงนี้
ค่ะ
มันก็เหมือนกับ ทำต้มยำอ่ะ
ค่ะ
แล้วถ้าไม่มีมะนาวบีบ
ก็ไม่ถึง
มันจะอร่อยได้อย่างไร
อืม
อันนี้เหมือนกับมะนาวบีบใส่คุณผู้หญิงแหละครับให้ปี๊ดเปรี้ยวปี๊ดปูดปาดขึ้นมา
ค่ะ ทำให้กิจกรรมเข้าจังหวะครั้งนั้นมีความประทับใจมากขึ้นจ้ะโอเค
โอ้โหทีนี้อร่อยเลย
นี่นะคะเอ่อโปรโมชั่นของเราสิบหลอดนะคะราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทสนใจก็ติดต่อสอบถามคุณอาได้
ย้ำนะครับ
อืม
คุณสุภาพสตรีนะครับที่หงอยหงอยเหงาเหงาไม่ค่อยเล้าอารมณ์ตัวเอง
ตัวนี้แนะนำเลยเป็นสมุนไพร
ตัวนี้ จะช่วยทำให้ท่านฟื้นขึ้นมา
เป็นสมุนไพรทั้งหมด
ได้อย่าง คุณสุภาพบุรุษนะครับ
เพียงหนึ่งหลอดนะคะตอนก่อน หนึ่งชั่วโมง
ครับถ้าสนใจเบอร์โทรอยู่หน้าจอนี้ครับ
ใช่แล้วสุดท้ายนี้
เรากล้ายืนยันในความ แปลกใหม่ของผลิตภัณฑ์ของตัวนี้กล้ายืนยันนะครับ
ค่ะ ค่ะ สินค้ามีคุณภาพแน่นอนเพราะเราสองคนลองเองแล้วด้วยว่าเป็นยังไง
ใช่
<laughs> โอเค
ผม ลองดับเบิลแม็กพัทแล้วไม่ใช่ลองนะครับทุกคืน
ค่ะ ทุกวันนี้ก็ยังใช้อยู่
คืนคืนละหนึ่งแคปซูลตลอดเวลาเนี่ยครับเจ็ดสิบห้าแล้วครับไม่ได้มาอวดตัวเองนะครับแต่ว่าอวดในสรรพคุณของดับเบิลแม็กพัท
ค่ะ อืม ค่ะ
ส่วน
ยังสดชื่นกระปรี้กระเปร่าอยู่เลย
ของ บิย่าน้องบิย่าได้ทดลองแล้ว
ของบิยา ออกมาปุ๊บเอาไปลองเองเลยอยากรู้ว่าเป็นยังไงจะได้มาอธิบายคุณผู้ชมถูก
ก็คือร้องโหยหวนเลย
<laughs> เกาตะกุยข้างฝาแรกๆเลยค่ะคุณอา
ครับ ถ้าสนใจเบอร์โทรอยู่นี่ครับโทรมาปรึกษาถามผมได้อีกให้มันรู้ถึงแก่นแท้ของมันเลย
ค่ะ โอเค
แล้วก็แน่นอนครับ
ช่วงสุดท้ายนี้
พวกส่งซิกมาแล้วว่าหมดเวลาแล้วเดี๋ยวจะไปล้ำล้ำรายการ
ค่ะ ต้องขอขอบคุณ <laughs> รับเวลารายการอื่น
เอ่อ
ช่วงสุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมนะคะสำหรับทุกๆการติดตามด้วยที่มาอยู่กับเราทางบ้านบ้านทีวีทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาสี่ทุ่มโดยประมาณแบบนี้นะคะ
ดูแลรักษาสุขภาพตัวเองนะครับช่วงนี้ฝนตกเดี๋ยวฝนตกเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวอะไรต่างๆยังไงก็ดูแลตัวเองนะครับ
ค่ะ
เพื่อเราจะได้มีโอกาสได้พบกันทุกคืนทุกคืนแบบนี้
พบกันใหม่
นอนหลับแล้วก็ฝันดีครับราตรีสวัสดิ์ครับ
ราตรีสวัสดิ์ค่ะ